สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับชุดโปรโมชั่นดีๆอีกแล้วนะครับ ชุดนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย ครับ ในเซตนี้นะครับ เป็นตู้ฟาด สิบ นิ้วนะฮะ ลูกค้าเพิ่มเติมจาก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย อีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการได้ลำโพง สิบ นิ้วนะฮะ แต่เป็นแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะครับ ตัวนี้ฮะ แผงประตูด้านหน้านะครับ นี่ครับ หุ้มหนังดำแดงนะครับ เลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูม่วงนะครับ แผงประตูหน้า หกหกสี่สี่ ครับ เป็นแผงครึ่งท่อนนะฮะ ใช้ power ตัวนี้ฮะ วี อาร์ Pro ตัวนี้ครับ ทำหน้าที่ขับนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี เอ็ม เจ็ด แบนจาก Platinum X ครับผม ส่วนแผงหลังนะครับ หกหกสี่สี่ ทั้งเซตนะครับ Power วี อาร์ Pro สี่ Channel สี่หนึ่งเก้า ตัวนี้ทำหน้าที่ขับพลังเสียงนะครับ สำรองไฟด้วยคาปา หนึ่งล้านไมโครฮะ คา X ตัวแบนนะครับ รุ่นใหม่ๆเลยนะ ไม่ใช่รุ่นกลมแล้วนะครับ โอเคครับ วี อาร์ Pro ตัวใหญ่ฮะ ตัวนี้ทำหน้าที่ขับนะครับ ซับ สิบ นิ้วนะครับ แม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ ฮะ แม่เหล็กใหญ่ๆนะฮะ แม่เหล็กเท่ากับ สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ในตู้ฟาดครับ เป็นตู้ อาร์ จี บี เปลี่ยนสีได้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะครับ จัดชุดงบประมาณราคาประหยัดแบบนี้สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้ครับ นะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามาได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะ รีวิวก่อนติดตั้งวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ